มีก็เจ from Video to Thailand ท uh, ย Today, วันนี้มาเที่ยวที่บ้านของพ่ uh, อกับแม่ของอลันและก็ได้ของฝากเป็น o o s e b e r r y y e s, yes. <S, yeah. <S gooseberry and take show a very beautiful garden mm. yes. have very really big tree, uh, apple, tree. apple tree yes you see very really big นี่ And have Pair tree Oh, pear tree Oh, plum Plum tree And Very really big apple tree again Cooking apple Cooking apple Oh, apple สำหรับทำอาหารมันจะออกส้มๆ Very sour Okay And Apple ิ w ลส t อันนี้เป็นแอปเปิลหวานแล้วก็มีเชอร์รี่เบอี่บิ๊กเชอยู่ข้างในนี่ลูกเชอร์รี่มีแต่ลูกใหญ่ๆอยู่ที่บ้านนี้แล้วก็มีสวนผักปลูกทุกอย่างมีแครอทต้นหอมถัว่วมันฝรั่ง แล้วก็มี b บล็ k เบอร์รี่กูสเบอรแล้วก็ c a n ส e เบอร์โอเคไหมแล้วก็มีต้นไผ่นี่แล้วก็มีแอปเปิลทรีอีกแล้วก็มี Gooseberry b แบล็ก r r รน์ and Gooseberry too อ่าอินเฮียก็เวิร์ลี่บิวตี้ฟู Next time, me to come again. Okay, thank you. Bye bye.